สรุปสถานการณ์โควิด-19 ไทยรายงานพบผู้ป่วยใหม่ 1 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 3,034 ราย เสียชีวิตคงเดิมที่ 56 ราย และรักษาหายส่งกลับบ้านจำนวน 2,888 ราย เหลือผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียง 90 ราย สบค.เผยข้อมูล www.thaishana.com ถูกใช้มากที่สุดในเขตกรุงเทพมหานคร ขอความร่วมมือเอกชนร่วมลงทะเบียนเพื่อเก็บข้อมูล เฝ้าระวังเชื้อ 60 วันไว้ติดตามย้อนหลัง โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ใช้พลาสมาอดีตผู้ป่วย COVID-19 รายแรกของโรงพยาบาลที่รักษาหาย แล้วมารักษาผู้ป่วย COVID-19 ที่อาการรุนแรงจนอาการดีขึ้นหายกลับบ้านได้เป็นรายแรกของภาคใต้ นักวิจัยจีนค้นพบวัคซีนกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน COVID-19 และจะผลิตให้ใช้เร็วที่สุดในปี 2022 ชาวชิลีประท้วงรัฐบาลเข้าปะทะกองกำลังเจ้าหน้าที่หลังขาดแคลนอาหารและตกงานในช่วงล็อกดาวน์โควิด-19 ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด 5,002,247 ราย เสียชีวิต 325,172 ราย หรือประมาณ 6.50% รักษาหาย 1,971,193 ราย หรือประมาณ 39.40% ติดเชื้อทั้งหมด 215 ประเทศ และเขตปกครองพิเศษ 10 ประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด สหรัฐอเมริกา รัสเซีย สเปน บราซิล สหราชอาณาจักร อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี ตุรกี อิหร่าน ไทย อยู่อันดับที่ 70 ติดเชื้อ 3,034 ราย เสียชีวิต 56 ราย รักษาหาย 2,888 ราย